ชาญชัยสิทธิอิติสุขโต กรรมการผู้ชี้ขาดคุณอวยพรเขียวกุ้งขอบคุณครับ
เบอร์บาวแดงแล้วฝาเปล่าอย่าทิ้งครับเขียนใบ บี สิบสอง พับสายฝาหย่อนลงกล่องชิงโชคหรือส่งไปตู้ปนหนึ่งหนึ่งปนพบางบ่อสมุทรปราการหนึ่งศูนย์ห้าหกศูนย์ครับจับรางวัลทุกวันที่สิบของเดือนฟิล์มกรองแสงสมาร์ทเทคครับฟิล์มพิเศษกับแคมเปญ เก่าแลกใหม่วันนี้ฟิล์มเก่ามีมูลค่าสูงสุด ห้าพัน บาทเมื่อนำมาแลกซื้อฟิล์มกรองแสงสมาร์ทเทคเริ่มหนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกสมาร์ทเทคติดสิประวัติเชิญครับ
เดินทางมาถึงมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่ยี่สิบสี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปอนด์ฝ่ายแดงเอกชนะชัยมกรุงเทพธนบุรีหรือว่าแก้วสัมฤทธิ์ครับ ชนะชัยดวงพายัพนะครับจากบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ประสบการณ์บนสังเวียนเลือดนั้นเจ็ดสิบสามครั้งครับชนะห้าสิบเจ็ดแพ้สิบสี่เสมอสองลูกศิษย์ของศรีเมืองสิงห์สวนเงินครับมีคุณเอกชัยเหลืองสะอาดครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะสู้กับทางด้านชาญชัยสิทธิอิติสุขโตครับ ชาญณรงค์สายวรนะครับจากสามพรานนครปฐมครับบนเวทีนั้นหกสิบเก้าชนะห้าสิบสองแพ้สิบหกเสมอหนึ่งครับ ไปพบคุณสมิงขาวแล้วก็คุณประสิทธิ์ครับเรียนเชิญครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับของมวยรอบอีซูซุเปิดงานวันนี้นะครับครั้งที่ยี่สิบสี่ ฝ่ายแดงคือเอกชนะชัยตอนนี้ก็เรียนอยู่ม.กรุงเทพธนบุรีนะครับใช้ม.กรุงเทพธนบุรีโดยประธานของมหาวิทยาลัยนะครับ ท่านดรชาญชัยชัยรุ่งเรืองอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับท่านดรบางออนเบญจาธิกุลก็อุปการะว่างั้นเถอะในเรื่องการเรียนตลอดนะครับเอกชนะชัยฝ่ายน้ำเงินคือชาญชัยสิทธิ์อิติสุขโตชนะเลิศในหนึ่งล้านรองชนะเลิศห้าแสนแล้วก็สามแสนพร้อมทั้งสองแสนด้วยครับ
ครับนี่คือนัดเปิดสนามนะครับมวยรอบอีซูซุครั้งที่ยี่สิบสี่ ฝ่ายแดงครับเอกชนะชัย ค่ายมวยแก้วสัมฤทธิ์นั้นเคยประสบความสำเร็จแล้วก็คว้าแชมป์มวยรอบอีซูซุในรายการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้จากผลงานของอนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์ ปัจจุบันนี้แขวนนวมไปแล้วครับ ส่วนทางด้านของชาญชัยครับนี่ มีโอกาสชกมวยรอบเป็นครั้งแรกในชีวิตการชกมวยเลยครับแล้วก็เจ้าของฉายาจอมเตะก้นกุฏินั่นก็คือว่าเป็นลูกศิษย์เลยครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อปรีชาครับ เจ้าวาดวัดเขาอิติสุกโตอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
น้ำเงินก็เดิมที่ใช้เกียรติถาวรนะครับตอนนี้มาเป็นชาญชัยสิทธิอิติสุขโตวันนี้ก็ฮิโนต้านะครับมอบเงินรางวัลน็อกภายในสามยกหนึ่งหมื่นนะครับพร้อมเครื่องยนต์ปั๊มน้ำเบนซินนะครับฮิโนต้ารุ่น อี เอ พี นะครับหกห้าสามมูลค่าอีก หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ
ครับ ก็เรียกว่าน็อกนับนะครับน็อกนับภายในสามยกมีรางวัลพิเศษให้แล้วก็ดุเดือดครับดุเดือด ก็มีรางวัลพิเศษให้เช่นเดียวกันครับแม่ยกแรกนี่ก็ต้องเผาหัวก่อนเลยครับคุณสมิงขาวยังไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ
นี่แหละครับเปิดมวยรอบวันนี้ต้องยอมรับว่าสุดยอดและใหญ่ด้วยนะครับเป็นมวยรุ่นใหญ่หมดยกก่อนเดี๋ยวกลับครับ
นะครับ
สิบสามเหรียญพระรามเก้าครับ เลียบทางด่วนรามอินทร์เลียบทางด่วนบางนา งามวงวานและบางใหญ่ครับโดยคุณสมชายนิตินวกุลลวดเชื่อมเหล็กตราพญาแรดเชื่อมดีควันน้อยต้องเชื่อมเหล็กตราพญาแรดนะครับและบริษัทไทยยูเนียนโฟรเซนโปรดักต์จำกัดผู้ผลิตปลากระป๋องตราซีเล็กและฟิโชติดตามชมยกต่อไปครับ
ร้อยตำรวจตรีนิรันดร์ยศพลนะครับ รองประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานจัดรายการใหญ่ในวันศุกร์ที่สี่ตุลาคมนี้นะครับที่ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์จังหวัดมหาสารคามครับกลางปีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดงกับโตโต้สิทธิชัยยิมนะครับแล้วก็มีแสนเก่งกีฬาสปอร์ตกับทางด้านของชายเล็กควายทองยิมนั่นคือคู่มวยรายการนัดใหญ่ที่สารคามครับคุณสมิงขาว
มาเริ่มกันต่อบนเวทียกสอง เอกชนะชัยโอ้โหเตะแล้วโหนเลยนะครับ สูงยาวอาวุธแรง น้ำเงินชาญชัยยังปล้ำยังตีไม่ถนัดครับ
ฝ่ายแดงนั้นดีกรีอดีต แชมป์เข็มขัดแชมเปี้ยนสองเส้นนะครับ เคยเป็นอดีตแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินเมื่อสองปีที่ผ่านมาแล้วก็หลังจากนั้นมาคว้าแชมป์ของ ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ ครับ สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกในรุ่นหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์นะครับรุ่นหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์แต่ว่าปัจจุบันนี้สละแชมป์ไปแล้วทั้งสองเส้นนะครับ มาตามกันต่อบนเวที
แม่พูดถึงว่าโครงสร้างรูปร่างบึกเลยอ่ะ อายุไม่เยอะด้วยนะครับเรียนอยู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีด้วยนะครับ สูงสูงยาว
ก็ถือว่าอีซูซูนะครับเปิดเวทีเปิดโอกาสให้กับมวยรุ่นใหญ่แล้วครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปอนด์ครับ ได้มีโอกาสเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้แล้วก็ไทยชนะนี่ตีตั๋วไปไทยไฟนะครับไทยไฟปีสองพันสิบสี่ เอกชนะชัย อุ้ยกระแทกหมัดซ้ายครับ ชาญชัยนี่ครั้งที่ผ่านมามาหายใจอุ่นเครื่องไว้แล้วนะครับในรายการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับ โอ้เดินลุยเลยครับคุณสมิงขาว
แม่รูปร่างรูปร่างนี่ต้องยอมรับ คือคมว่างั้นเถอะ ฝ่ายแดงสูงใหญ่ น้ำเงินชาญชัยนี่ท้อไม่ได้ด้วย
เอาละครับ ค่อยๆขยับเข้าหา แข้งขวาสาดไป เอกชนะชัยต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วก็เดินจับในคอยใช้แขนดันนะครับทางด้านของชาญชัย แม่มวยจาก สามพรานนครปฐมนี่เองครับแต่ว่า ไปเก็บตัวอยู่ที่ค่ายวัดเขาอิติสุกโตเลยครับ ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์โอ้โหเดินลุยถึงตัวตลอด ทางด้านของเอกชนะชัย
ในช่วงต้นก็ ของเขาแหละคือเอกชนะชัยนะครับ แต่ว่าตีนปลายเนี่ยทางชาญชัยจะไล่จนจะไล่อยู่หรือเปล่าหรือว่าจะเจ็บหนักก่อนแล้วก็ไล่ไม่ได้
เนี่ยครับแข้งซ้ายครับ ถึงก่อนแล้วครับ วงในขวางในที่อุ้ย ซ้ายปังก็ให้แล้วครับ ทางด้านของเอกชนะชัยเข้าขวา มวยรุ่นใหญ่แบบนี้นี่อาจอาวุธอาจจะเชื่องช้าแล้วครับแต่ว่าเวลาออกแต่ละครั้งนี่หนักหน่วงรุนแรงครับหมดยกที่สองพักสักครู่ครับ
ใช้แล้วเครื่องแรงแซงทันใจ ลดควันดำล้างหัวฉีดครับประหยัดน้ำมันแรง พอดีเซลตัวจริงหาซื้อได้ตามสถานีบริการน้ำมันพีทีทั่วประเทศนะครับ บิ๊กแบร์ยิงครับยิงของคนไทยทางเรื่องใหม่ของคุณใส่ยีนติดต่อคุณเลขศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ยาหมองตราเสือทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทาใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออาการปวดบวมอักเสบอันเนื่องจากแมลงกัดต่อยและยาน้ำมันกวางลงครับหยดเดียวสดชื่นบรรเทาอาการคัดจมูกวิงเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลุงใช้สูดดมทาบางๆตามคอและหน้าอกหยดเดียวสดชื่นติดตามชมยกต่อไปครับ
มาเริ่มยกสามของเปิดมวยรอบอีซูซุ ฝ่ายแดงคือเอกชนะชัยน้ำเงินชาญชัย เอกชนะชัยนี่ไม่ต้องห่วงเลยถ้าทำได้นี่พระเอกชัดเจนเลยนะครับพระเอกล้วนๆแต่ถ้าบอกว่าโดนไปหนักๆเข้าไปแล้วเนี่ยสวมบทผู้ร้ายได้เหมือนกัน
ครับ ก็เมื่อก่อนใช้ชื่อชนะชัยแก้วสัมฤทธิ์นะครับแต่ว่าไม่ทะลุเปรี้ยงปรางสักทีหนึ่งคุณศรีเมืองนี่เลยไปเพิ่มคำว่าเอกเข้าไปอีกคำหนึ่ง นำหน้าเลยครับเอกชนะชัยอยู่ที่วงในครับตอนนี้ดวลกันอยู่ที่วงใน เรียกว่า ยังใกล้เคียงกันอยู่เลยครับคู่เปิดหัวศึกเจ้ามวย มวยรอบอีซูซูศึกเจ้ามวยไทยครับ มวยรอบอีซูซูครั้งที่ยี่สิบสี่อ่า รอบนี้นี่คัดเวทใหญ่เลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปอนด์ ดันแทงเข้าซ้ายจึกเข้าให้ เนี่ยครับโอ้โห รูปร่างช่วงชก เห็นชัดนะครับ รูปร่างโครงสร้างนี้เห็นชัดเลยครับ
โหนไม่ลงชาญชัยนะครับแต่ว่ายกนี้นี่ ไม่ถอยแล้วเพราะว่าถอยไม่ได้นะครับถอยเดี๋ยวเอกชนะชัยนี่ได้ใจ
เนี่ยครับกระแทกหมัดซ้ายนำแล้วก็ดันแทงจับใน แม่ บนเวทีใช้กรรมการตัวใหญ่นะครับอวยพรเขียวกุ้งต่อยหมัดหนึ่งสอง มีหมัดเสริมนะครับวงใน เน็บ เข้าขวาเด้งตี โอ้ยชาญชัยครับพยายามจะงัดศอก งัดศอกสวนครับยังดวลกันอยู่ที่วงในครับ วงในซะเป็นส่วนใหญ่แล้วครับกรรมการแยกออกมา ถึงตัวอีกครั้งหนึ่ง อ่า บิดอ้าว
ทำท่าจะอุ้มไปทิ้งแต่ว่าขาของเอกชนะชัยยาวอุ้มไม่ได้
เอาละครับดูว่าชาญชัยจะมีฮึดตอนไหนมาแล้วครับในช่วงท้ายๆครับของยกที่สาม รัดไล่พยายามจะดันเข้าเชือก แต่ว่าเนี่ยครับ ช้าไปนิดหนึ่งครับทางด้านของชาญชัยครับ
รูปร่างเป็นอุปสรรคหรือเปล่าหมดยกสาม
ที่สถานีบริการน้ำมันพีทีทั่วประเทศครับ บิ๊กยายีนยีนของคนไทยทางเรื่องแบบคนใส่ยีนติดต่อคุณเล็กศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ ยาหมองตราเสือทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทาใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออาการปวดบวมอักเสบอันเนื่องมาจากแมลงกัดต่อยยาน้ำมันกวางลุงครับหยดเดียวสดชื่นบรรเทาอาการคัดจมูกวิ่งได้จ้ะยาน้ำมันกวางลุงใช้สูดดมทาบางๆตามคอและหน้าอกหยดเดียวสดชื่นติดตามชมยกต่อไปครับ
ขอเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนทุ่งสงนะครับพบปะสังสรรค์ในวันที่ห้าตุลาคมนี้ครับที่ร้านอาหารกันเองตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับศิษย์เก่าโรงเรียนทุ่งสงครับ
มาสู้กันต่อยกสี่ ยกนี้ต้องทำให้ชัดเจนนะครับชาญชัย ถ้าไม่ชัดเจนนี่ อันตรายแล้วสัญญาณอันตรายบอกหมดแล้วนะครับเพราะรูปร่างช่วงชกของ เอกชนะชัยนี่ยาวกว่าสูงกว่าด้วย
ในช่วงพักยกที่ผ่านมาครับจ่าทุยแสงมรกต สั่งเดินแล้วครับสั่งทางด้านของชาญชัยครับแต่ว่าจะเดินหรือไม่ตัดล่างเอาแล้วครับ เสียงกรีดมาแล้วครับเสียงกรีดเสียงเฮมาแล้ว ยังคงดวลกันอยู่ที่วงในครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเข่าล้วนๆเลยครับคู่เปิดหัวมวยรอบอีซูซุครั้งที่ยี่สิบสี่ตี อ่า เอกชนะชัยครับ รูปร่างโครงสร้างได้เปรียบ เดินจับได้ที่เข่าซ้ายครับ คอยตั้งแขนทางขาไว้ ชาญชัยพยายามที่จะบิดครับจะหักเททิ้งแต่ว่ายังหักไม่ได้ จะได้กรีดต่อเนื่องหรือไม่ เดินดันแทง จับได้ ตัวเล็กนี่จะบิดตัวใหญ่เลยครับแต่ว่ายังบิดไม่ไป เอาละครับกรรมการแยกออกมาอีกทีหนึ่ง เดินแล้วครับชาญชัยแต่ว่ายังไม่ต่อเนื่องนะครับ ขวางหน้าไว้ อืม
เวลานี้มอง
ยกที่สี่แล้ว
เวลานี้มองแล้วน่าจะประคองตัวได้นะครับเอกชนะชัย แต่ว่าถ้าโดนหนักๆนี่เขาบอกว่า บางทีบางครั้งนี่หุ่นเสือร้ายนะครับใจจิ้งจกก็ได้เหมือนกันแต่ตอนนี้ชาญชัยยังยัง ยังทะลุไม่ได้นะครับ
เนี่ยครับ ทางด้านของชาญชัยครับ อยู่ในช่วงท้ายๆแล้วครับ เปิดก๊อกสองก็แล้วนะครับแต่ว่ายังงึดได้ไม่เต็มเหนียวเท่าไหร่ครับโอ้โห ข้างเชือกนี่ เอกชนะชัยเหมาเลยครับ ทีไปดักแทง เนี่ยครับไล่แขนดันแขนกันอยู่ เอาขวายัดเข้าไปตี หมดยกที่สี่ครับหมดยกที่สี่พักสักครู่นะครับ
รวยแหลกแจกซ่านฟ้าครับ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกมากกว่า ห้าหมื่น รางวัลทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นแจ็คพอตใหญ่ ยี่สิบ ล้านบาทเพียงเขียนข้อความวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูงพร้อมชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือเท่านั้นนะครับพับสายฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่งกล่องรับชิ้นส่วนหรือตู้ปนหนึ่งร้อยห้าสิบปตจคลองจันทร์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์จับรางวัลทุกวันที่ห้าของเดือนอยากรวยอยากลุ้นอยากคุ้มต้องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิตไม่มีลิมิตครับ และคมไวทนต้องราชาบายฉัตรเพชรเท่านั้นครับช่างกระเบื้องช่างหินอ่อนช่างแกรนิตรู้จักดีสนใจติดต่อคุณป๊อปและคุณสุทัศน์ศูนย์ แปด หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง สาม เจ็ด ที่โนต้าเครื่องยนต์ปั๊มน้ำดีเซลสูบเสียงเล็กที่สุดในประเทศไทยที่โนต้าครับสำหรับการนำตัวจริงต่อศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด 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 เก้าติดตามชมยกสุดท้ายครับ
มาเหลือสามนาที วันนี้คุณสมชายนิติวรรณกูลนะครับเจ้าของสิบสามเหรียญทุกที่ว่างั้นเถอะตอนนี้ก็ลุ้น แสงมณีอยู่จะชกวันที่แปดในศึกเพชรสุภาพันธ์นะครับเจ้าของสิบสามเหรียญ
แสงมณี ชกรายการเงินล้านอีกครั้งนะครับในวันที่แปด ตุลาคมนี้ที่ลุมพินีกับทางด้านของพลหลวงสิทธิ์บุญมีครับคู่เอกนั้นเป็นประกรณ์กับเพชรพนมรุ้งครับนั่นคืออีกหนึ่งรายการนัดใหญ่บนเวทีครับเฮือกสุดท้ายของชาญชัยครับ อ่าเนี่ยครับ ยังทำอะไรไม่ได้มากนะครับเอกชนะชัยเนี่ยครับดักวางแข้งซ้ายแล้วครับ ทีบ ไม่ยอมให้ทางด้านของชาญชัยเข้าใกล้แล้ว
รูปร่างนี่เป็นอุปสรรคจริงๆเลยชาญชัย วันนี้เอกชนะชัยนะครับมองเทพธนบุรีก็ออกสตาร์ทก็ไปเป็นทุ่งเลยนะครับ แล้ววันนี้ไม่ย่นด้วย มาถึงปลายยกห้าแล้วนะครับ
เนี่ยค่ายใหญ่ครับ เอกชนะชัย <laughs> วนออกทางขวาแล้วครับ กระแทกหมัดซ้ายไว้ เอาปลอดภัยไว้ก่อนครับเกาะในไว้ เอาละครับช่วงเฮือกสุดท้ายครับเฮือกสุดท้ายจริงๆครับของชาญชัย กับเวลาที่เหลืออยู่บนเวทีเอกชนะชัยทีบเจอเกี่ยวได้โอ้ย อ่า หมัดนั้นแรงไม่พอเลยครับเมื่อสักครู่ ชาญชัยครับ ช้าไม่ได้แล้วนะครับ เอกชนะชัยพิงเชือกแล้วก็เนี่ยครับพอหลังติดเชือกก็พลิกออกทางด้านขวาเลยครับ อืมเอาแข้งซ้ายก้านคออีกทีหนึ่ง อ่า วันนี้นี่เรียกว่าไม่ออกอาวุธพร่ำเพรื่อแล้วครับทางด้านของเอกชนะชัยหมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการสักครู่เดียวครับ คะแนนแรกมาแล้วครับ อัศดาวุฒิพิลาวัน แล้วก็มาที่ดนัยคงศรีแก้วครับไปสุดท้ายที่ธวัชชัยทองฤทธิ์นะครับธวัชชัยทองฤทธิ์ครับ หันไปทางด้านมุมแดงนะครับเอกชนะชัยแก้วสัมฤทธิ์ครับเปิดหัวชนะคะแนนชาญชัยศิษย์อิติสุขโตครับเก็บสามแต้มแรกครับในมวยรอบอีซูซุครั้งที่ยี่สิบสี่ได้สำเร็จครับ และเดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามนะครับว่าเอกชนะชัยได้เข้าถึงรอบลึกๆหรือไม่ครับต้องติดตามครับ พักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาต่อครับ
ต่อไปเป็นคู่ที่สามซึ่งจะชกเป็นคู่เอกของรายการวันนี้และเป็นมวยรอบคู่ชกครั้งที่เก้า เป็นการพบกันระหว่างแสงทองน้อย ชนะ สุพระนครนักมวยฝ่ายแดงพบกับเจ้าสัว